พอกลับมาบ้านเสร็จไปทวงเงินกับแม่แบบพยายามทวงแบบ ไหนเงินเอ้ยไหน1,000กหาปณะผมจ่ายมาด้วย บอกไปเลยจ่ายมาด้วยนี้ ก็ ใครหัวเราะ
กูไม่ได้หัวเราะ
ใครทำอะไรวะ
ลบยางลบ
หัวเราะขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ต่อพูดต่อ
ก็เออทวงกับแม่แล้วอิมก็ต้องแบบเออหาเงินตรงไหนดีทำกระดาษอิมทำเงินมาด้วยนะ
ฮะ
1,000 บาท
ฮะ
ทำก็ได้แบบก็ได้สี่เหลี่ยมก็เขียน1,000 มันก็ได้
กระดาษเหลี่ยม
กี่แผ่นกี่แผ่น
1,000 1,000
1,000
เอาก็ได้
หนึ่งพัน
1,000
มันเอาแล้วก็เขียน1,000ไปก็ได้
หนึ่งร้อย
1,000หนึ่งเขียน1,000แล้วก็หนึ่งแผ่นแผ่นเดียวพอ
เนอะมันมี100ด้วยไม่ใช่เหรอวะ
ไม่1,000กหาปณะอย่างเดียว
ถาปนะคืออะไร
แล้วก็ทำ100ทำ1,000กับ100มา แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาคุยกันไปก่อนได้ไหม
อืม
ต้องไปอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อย
โอเค
โอเคคุยอันนี้อิมจัดแจงบทให้ได้ไหมว่าแบบใครต้องแสดงยังไงได้ปะ
ได้แต่กูจะไม่นะ
ก็แบบ อืมนั่นแหละโอ้โอ้
หมาตัวไหนไม่ฟังกูเจอกู
โดนกูเยอะชิบ
ยพัน
ไม่มึงเลย
จะร่วง
หาย
คือยังไง เดี๋ยวจะไปเก็บนกก่อน คือมันอย่างแรกเลยนะ ต้องไปคุยกับไอ้ก้าตอนนี้เดี๋ยวนี้โทรไปหามันเลย
เฮ้ยใครก็ได้แท็กหน่อยดิ
ได้
เออเอองั้นเดี๋ยววันนี้ไปอาบน้ำทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาคุย
โอเค เต็มที่เอาให้เต็มที่
โอเค แค่นี้แหละ
เดี๋ยวฟังเพลงไปทำงานไปแล้วก็ฟังไปรอ
ใครเป็นใครอ่ะ ออกเสียงหน่อยสิ
เพลงไทยเลยครับ
กูเป็นไอ้
เอาเงียบกันเงียบกัน
ตัวการากี
ทีนี้ เฮ้ยกูลืมไปว่ะ
กู acting ไม่ค่อยเก่งเลยเฮีย
ในเรื่องนี้มันนี่แบบ
แม่เอ้ย
กูเอาดาบไปได้ไหมวะ
แต่ มีท่อนะบ้านเขามีท่อสองอันถ้าเป็นพายได้ไหมก็ไม่รู้เลย
เอาอันนี้เป็นพายแทนได้ป่ะเดี๋ยวกูส่งให้ดู อันนี้ของเล่นกูที่กูไปตอนป.6 อย่าไปซีนะ แต่ถ้าแบบพอกูใส่ปอกปุ๊บเหมือนไม้พายเลย
เออก็น่าจะใช่แหละ
อืม
คิดว่าใช้ได้นะ
เออแต่ท่อไม่น่าได้แน่เลย
นี่กูไปเอากาวก่อนไอโอ๊ตฝากเลยเด้อเดี๋ยวมา
ฝากเกต
โย่
What's up?
ไอ้เหี้ยบทกูเยอะ
ใครก็ได้ไล่กาดิ
ว่าไงไปของแป๊บเดียวมา
บทกูเยอะมาก
ไปซื้อของนอกมา
โอ้ยเหี้ยเราต้องไป
ลืมปิดไม้ไว้
คือตอนนี้เราต้องลากน้องก้าเข้ามาด้วยเพราะว่าเราจะต้องอันนี้ไงเราต้องคุย
ไอ้จัก ก็ด้วยนะ
เฮ้ยจักไม่เข้าหรอกไอ้จักมันนอนได้ทำอย่างอื่นน่ะมันหลับไปแล้วมั้ง
ยังไม่หลับ
ชักว่าว
ยังไม่หลับมันยังเห็นอ่านแชทกูเลยเมื่อกี้
เนี่ยไอ้ทันเงียบแบบทันก็ชักนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ
ทันถึงไหนแล้วทัน
กูไม่เกี่ยวนะ
หน้าสุดท้ายแล้ว
กูสาต้องอัดกูต้องอัดเสียงไว้เพื่อไว้ฟังเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเสร็จตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเลิกพูดเลิกพูดไอ้ใบจะอัดเสียง
เลย
อัดเสียงกูจะประจานมึง
ว่าจานเหี้ย เดี๋ยวกูลืมบทอีกไอ้เหี้ยแล้วกูต้องไปฟัง
กูจะเอารูป
สบายที่สุดแล้วเนี่ย
ฟุตเทจกูอะ
จะเอารูปมึงลง
คือกูกลัวอย่างหนึ่งเว้ย ไอ้ไบร์ทดีแล้วที่เล่นมันบทพ่อคือถ้าไอ้ไบร์ทมันกดรูปไว้มันไม่กล้าตอนที่กูให้มันยังไม่กล้า
เฮ้ยกูไม่อยากมีไอ้ตัวกาลากินีเฮียบทเยอะชิบหาย
บทไม่เยอะ
เยอะ
แต่สีหน้ากูทำยากที่หมายตอนกูจะเล่นบทกากีเนี่ย
พอถึงภาพสังคมปุ๊บกูลืมหมด
เดี๋ยวจดโพยให้
คือตัวหลักๆอาจจะแบบ ยากหน่อยนะ
บอกเตียได้ไหมให้กูเป็นตัวอื่นได้ไหม เฮ้ย ลีโอมัน acting เยอะกว่ากูให้ลีโอเป็นเถอะ
ไอ
เออว่ะ
ไอ้ก้ามันอยากเป็น
ไอ้ซาลาเปา
acting เก่งมาก
บท
อะไรกูเป็นไม่เป็นกูเป็นคนทำร้ายเรือดีแล้ว
เลย ทุกวันเนี้ยลีโอแม่ง acting เก่งมากเลยนะเว้ย ลีโอแม่ง acting ได้ไหม
ไม่
อีไอลีโอแม่งหอนเสียงหมาได้อย่างเดียวไอ้ทันเป็นเถอะ
ลีโอ เฮ้ยกูเป็นไม่ได้
เอาไอ้ทันเอาไอ้ทันทันชอบโยนไงเริ่มบาปหนาแล้วเนี่ยทัน
เออว่ะ
เดี๋ยวผมมาแล้วครับพี่ผมขอย้ายที่ทำงานแป๊บ
กูติดอย่างเดียวคือสีหน้ากลัวมันไม่ยอมเปลี่ยนเว้ยเวลากูทำหน้ากลัวมันก็ไม่เปลี่ยน
เอ
กูไม่อยากเป็นนะแค่บท ไม่เกียจจ
มึงเป็นอะดีแล้วมันเท่
ำบทมันเยอะกว่าจะจำได้แล้วกูก็จะทำ แย่ลงไปอีกไม่ให้มันจำได้
ลมใครแม่งเข้าวะไอ้
เหี้ย
อุ้ยเข้าอย่างดังเลยอะ
สัตว์
เดี๋ยวปิดไมค์ดิ เดี๋ยวปิดไมค์เดี๋ยวปิดไมค์
รีบวมโบ
โว้ย
หายละ
แล้วก็เป็นต่อ
กูว่ามาจากลีโอชัวร์
แม่งกวนตีนด้วยเนี่ย
เราจะเอาลมเข้ามามึงกู
โอเคมาแล้วบอกเลยเฮียลมพัดมาก
เฮ้ยตั้งสติตั้งสติ
หอนน้ำเหี้ยอะไร
ใครพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไว้
ตั้งสติฟังฟัง เฮ้ยฟังฟัง ไม่อยากเป็นตัวเนี้ยให้คนอื่นเป็นได้ไหมไม่อยาก พวกมึงต้องแบกกูลงพวกมึงแบกกูไหวเหรอ
กูแบกได้
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้มันแรงเยอะเลยอะ
กูเขาจะหัวเราะยอมไหมผู้หญิงผู้ชาย
ไม่น่าไม่อะไม่อะ
มันก็ต้องหัวเราะป้ามึง ด้วยทเวิร์กับมึงหัวเราะป้า
หน้าอายตายเหี้ยผู้หญิงอุ้มผู้ชายลงเรือ
ก็แค่ผู้หญิงอุ้มผู้ชายอนาคตมึงอาจจะอุ้มผู้หญิงได้ก็ได้
เออ
จริง
ผู้ชายอุ้มผู้หญิงมันไม่แปลกเว้ย แต่ผู้หญิงอุ้มผู้ชายมันแปลก
แล้วมันทำไม
แล้วมาทำไมเล่า
เฮ้ยซีเรียสทำที่อะไร
มึงอยากให้กูไปแปลงเพศชายมาอุ้มมึงเหรอ
เอ้ยเฮีย
เออ
ตรงนี้นะ
ใส่วิกเกอร์
ทำได้
ใครอยากแปลงเป็นเพศชายใส่วิกเกอร์
ใครจะหาวิกทำตอนนี้ก่อนเนาะ
แต่มัน
กูก็อยากเป็นนะกูเกลียดจำมันจำเยอะ ที่กูอยากเป็นเป็ดเพราะว่าเป็ดมันต้อง acting เยอะแต่ว่ามันไม่ได้อันนั้นเยอะไง
ไอ้เป็ดเลย
มึงเอาคนที่แบบความจำดีมาเล่น
คือแม่งจะโยนภาระกันไปมาเลยใช่ปะแล้วสรุปใครจะเป็นตัวกาลากินี อันนี้ไม่ได้ว่าทางอันนี้พูดถึงคนทั้งกลุ่มเลย
เออคือแบบว่ามึงก็รู้ว่าความจำกูไม่ดีทุกวันนี้จำไม่ได้เลยว่าเออ งานก่อน
แล้วทานอยากเป็นตัวอะไร
ได้ที่กูอยากเป็นคือเป็ดมัน acting เยอะแล้วก็เออมันไม่ จะได้จำได้
แทบไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวตอนนี้ใครเข้าอ่ะคือกูฟังไม่รู้เรื่อง
กูแทบไม่ได้ยินเลยอะ
อย่าไปอยู่หน้าพัดลมนะจ๊ะเดี๋ยวจะเป็นแบบกูลมเข้าแบบปุ๊บ
ดี
กูไม่ตัดคลิปด้วยนะเดี๋ยวไฟล์คลิปกูหาย
ที่รู้กูไอ้เครื่องอันนี้หมุนเสร็จแล้วเนี่ย หมุนหัวคนเนี่ย บีบกัน
เราต้องคิดถึงว่าเออเราต้องอุ้มคนลงเรือด้วยแล้วมันต้องอันนี้นี้นี้เยอะแยะเลย
ภาระให้ใครดี
มีแค่นี้เหรอเหตุผลมีอะไรต่ออีกปะ
ไม่มีละอ่ะ
เออ
โอเคก็นั่งทำงานสังคมกันไปก่อน
สรุปใครเป็น
ยังไม่รู้รอให้เตย่ามาเข้ามากูแบกคนทั้งกลุ่มไม่ไหวหรอก
คิดว่าต้องให้เตย่าช่วยนะถึงจะดีอ่ะคือรู้สึกว่าฟังมาแล้วมันขึ้นเนี่ย
ให้เรียกงานกลุ่มกูแบกไม่ค่อยไหวก็ดีแล้วอะ
ถ้าไปโรงเรียนแล้วใครไม่มีบทอะไรกันนะ
ว่ามันจะมีอีกแค่ไอ้พวกที่ไม่เข้ากลุ่มซึ่งไอ้ก้าไอ้จักรไอ้ต่อเอ้ยไอ้ต่ออยู่ดีกว่า
ไปต่ออยู่
แม่งไร้ความรับผิดชอบกูไม่ให้งานกลุ่มมาแม่งก็ไม่รู้จักจัดทำเหี้ยอะไรกัน
เดี๋ยวกูมานะกูไปเอาลิควิดใหม่ก่อน
สังคมใกล้เสร็จแล้วดีใจจังเลยเหลืออีกหลายวิชา
เราทำเสร็จทุกหมดแล้วยกเว้นคณิต
เกลียดทำ
คือเวลากูอยากตั้งตาตั้งใจฟังกูอะแต่
ไหน กูไม่ทำอันนั้นนี่สุข จะไม่ทำ
ด้วยไม่รู้เพราะอะไรทำให้สติกูลอย
ใบพูดเลยกูฟังไม่รู้เรื่อง
ต่อต่อ ไอ้ต่อมึงอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยมึงตายไปแล้วมั้ง
ไอ้หุ่นมันแปลภาษาอีกเหรอ
ช่วยด้วยไอ้ต่อมึง เรียบร้อยกูคุยคนเดียวครับ
อืม
โอ้ยปวดหลังชิบหาย
ตอนนี้มันรู้แล้วทำไมมันไม่ค่อยเยอะวะ
มาแล้ว
บายบายบาย
อืม ฮะ ฮะ
มึงทำงานสุขะเสร็จยัง
สุขา สุขากูยังไม่ทำยังไม่เสร็จเลย
ไก่แม่ง มันโตมันนี่ก็น่ารำคาญด้วย
เฮ้ยใครแม่งอยากแกล้งวะปิดไมค์ก็ปิดถ้าลมมันเข้าอ่ะ
ถ้าจะไม่พูดเราก็ปิดไมค์ดิ ดังด้วยคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่ Messenger กูไม่ได้ยินเสียงพัดลมแต่
มาแล้วมาแล้ว
OBS กูได้ยินเสียงพัดลมใช่ป่ะคนดู
เมื่อกี้ปิดไมค์ไว้ ไปรับ
ไหนว่าคนดู
ไป มา
ไอ้คลื่นเสียงนี้มันเด้งประมาณสักเท่าไหร่วะ ประมาณ40-40จะเป็นเสียงพัดลมฮะ
ไว้สรุปมึงทำสังคมไอ้สุขะเสร็จยัง
สุขากู ยังไม่เลย
ฮะสุขามีงานเลย
ยังไม่เดินเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เอาก็ที่
23 ปีสมรสเท่าเทียมอ่ะ
ลงมาแบบ ไม่เหมือนไป
2,000อะไรนี่แหละถึง2,567อ่ะ
23 ปีไอ้สมรสเท่าเทียมอ่ะ
น่าจะมีแค่นั้นมั้ง
ใช่มีแค่นั้นแหละหายแล้วนะ
โอเคก็ดีไป ถ้าเยอะกว่านี้คือกูอยากตาย
ตายว่ากับมึงกับไอ้มึงไม่เขียน
ไอ้สำรสเท่าเทียมอีเหี้ยกูลืมเลย
ลืมอะไรอ่ะ
ใช่ไหมงานเยอะที่เป่งเลย
แต่กูทำเสร็จแล้วกูทำในกระดาษ
โอเค
แม่งทำเสร็จทุกอย่างเลยวะ
ช่วยไม่ได้กูเก่ง
กูอยากเป็นคนขยันนะแต่
กูรับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง
มึงไม่รู้หรอกว่าอีเป็นเครื่องปริ้นที่รักของกลุ่มกูอ่ะ
ฮะเครื่องปริ้น
ฮะ
นี่แหละเครื่องปริ้นที่แท้จริงเขียนแป๊บเดียวเสร็จละ
บ้านกูมีกล่องนมอะ
เปิดเผยความจริงออกมาแล้วอิม
ฮะ
มันเปิดเผยความจริงในใจของมันออกมาแล้ว
เออไอ้ท่านบ้านกู
แค่เครื่องพิมพ์
มีลังนมอะ
เปิดเผยอะไรวะกูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
มันเป็นลังนมกล่องเปล่าอะ ลืมบอกไว้อะ
ไอ้บ้า
ฮะ
มึงมาลืมบอกได้ไง
กูไม่รู้กูเพิ่งมานึกได้ เพราะปกติใช้เป็นกระสอบทรายการระบายลม
มึงช่วยกูด้วยกูทำไอ้อันที่พวกนี้เสร็จแล้วแต่กูไม่รู้ว่ามันต้องประกอบยังไงเดี๋ยวกูส่งให้ดู
นะดูหน่อย
กูเนี่ย
เกิดละเกิดข้อมูล
แล้วกูจะไว้บนหัวไง
บายบาย
อ๋อบ้านกูมีกล่องบ้านกูมีกล่องอะไรกล่องลังนม
ถ้ามันเกี่ยว
บาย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 
ฮะอะไรทัน
ไอคนที่มารับมึงนี่เป็น น้าเหรอ
อะไรนะเมื่อกี้เสียงมึงหาย
คนที่มารับ บอกว่าให้มึงกลับบ้านอ่ะน้าเหรอ
อ๋ออากู
อ๋อเขาได้ถามไหมว่ากูขึ้นคร่อมรถมึงทำไมอ่ะ
ถามดีแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาไม่มึง เอาง่ายคือเขาไม่ยืมละเพราะว่ากูไม่รู้ว่ากูขับครั้งแรก
อืม
กูมากูดูแบบหูฟังแป๊บ
กูบอกแล้วดิกูบอกแล้ว
กูก็บอกอยู่ว่าอยากขึ้นอยากขึ้นน่ะ มึงก็ไม่ฟัง
ฮ่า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  มึงก็ออกไปเลย
ไม่ทันไม่ทันหนักกว่านั้นไม่กูโดนลีฟไม่ขับจากไม่ขับอีกเลยเว้ย
อืม
แล้วคุณหูฟังจะหมด
น้ำมัน5 บาทกูไม่จ่ายละ
ครับ
หยอกหยอก เกียตับแอร์ใครมาวะเนี่ย
ตุ๊กแกบ้านกู
โอ๊ยโอ๊ยรักเก็บแอร์มากเลย
แบบ
เอาตุ๊กแกมาทอด
ก็กูจะทำที่ใส่ออกใหญ่เกินไปว่ะ
เอาตุ๊กแกแล้วจะเอาไปเลี้ยงให้แมวดู
กูจะจับแอบแอไปกิน
แอแอร์
กูรักแอลูกกูมาก
อักแอะ
น้องเคยกินตุ๊กแกปิ้งอ่ะ ใครแม่งพูดเสียงแหลมไว้เฮียแสบแก้วหูชิบหาย
ไม่รู้
ใครไม่เปิดเพลงแรปอะไรวะ
ไม่รู้
กังฟูแพนด้า
ปิดเสียงบันทึกก่อนนะตอนนี้มันจะเสียงบันทึกกู15 นาทีแล้ว
เฮ้ยอันนี้เราคุยกี่นาทีวะเนี่ย
ในเกิน30 นาทีแล้วแหละกูลืม